น้องจุงวันนี้มาร่วมงานแทนพี่ๆเนาะ
ครับ
ถามถึงงานวันนี้ก่อน
เอองานก็ก็มาร่วมงานแทนพี่ๆไง
ใช่ ก็เป็นงานที่ค่อนข้างฉุกละหุกมากครับคือ
อืม
คือก่อน คือแบบตอนเมื่อกี้ผมมันดู เดินอยู่ในห้างอยู่ แล้วแบบพี่ พี่ พี่แอลโทรมา "จุง จุงอยู่ไหนลูก อยู่ไหนลูก มีงานด่วน" อะไรอย่างงี้ครับ ก็เลยแบบวิ่งเข้ามา อะไรอย่างเงี้ย ก็แบบว่าเพิ่งรู้ว่าก็เป็นงานพี่ออฟพี่กัน อะไรอย่างงี้ครับ ก็เหมือนแบบวันนี้ก็มาเป็นตัวแทนพี่ออฟพี่กันนะครับผม ก็ ก็ฝากทุกคนด้วยครับผมฝาก
ตอนนั้นเราอยู่ที่ไหนอะจุ
อะไรนะครับ
ตอนนั้นเราอยู่ที่ไหน
เดินอยู่ลาดพร้าวครับผม
อ๋อ
แล้วทำไง
อะไรนะครับ
พอเขาโทรไปบอกงั้นเราทำไง
เขาบอกว่าตอนนี้อยู่ไหน จุงตอนนี้อยู่ไหน
เออ
ตอนนี้อยู่ไหน แล้วผมก็บอกว่าเดินอยู่ เดินห้างอยู่ครับ เขาบอกว่าอย่า
เออ
move นะ อย่า move ไปไหนนะ รอ รอมันจะมีงาน confirm แบบเร่งด่วนมากๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ เอ่อ ก็ผมก็โอเคครับ เดี๋ยว เดี๋ยว งั้นเดี๋ยวผมรอแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็บอกว่าแจ้งมาว่ามาให้มางานที่งามวงศ์วานครับผม
แล้วเรามายังไงอะ
อะไรนะครับ
เรามายังไงถึงเร็วขนาดนี้
คือต ตอนแรกนั่งแท็กซี่มาครับ ก็แต่ แต่รู้สึกว่าจะไม่ทันแล้ว ก็เลยแบบ
อืม
ลงจากรถแล้วก็ขึ้นวินมอเตอร์ไซค์มาครับผม
แล้วเว้นมาเลย
ใช่ๆ
เอออย่างวันนี้มีกิจกรรมอะไรจะทำกับ
ๆๆ
เออพอพอมาถึงงานแล้วเป็นไงบ้างอะ
พวกเบบีเนาะกับ ใช่
อะไรนะครับ มาถึงงานใช่ไหมครับ ก็ตกใจเหมือนกันครับ ก็เพิ่งได้ เพิ่งได้รู้ว่าแบบเป็นงานแบบ แบบธีมแบบ pool
เออ
pool party อะครับ แบบเป็นแบบดูหนังแบบในธีมแบบ เอ่อริมสระว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับผม
สระว่ายน้ำสระว่ายน้
ก็ เอ่อ บรรยากาศดีมากๆครับผม
เออ
ที่นี่ แล้วก็มีแบบมีแฟนคลับเต็มไปหมดแบบทุกคนก็แบบเหมือนต้อนรับผมอย่างดีครับ ก็แบบตอนแรกก็เป็น ก็เป็นแบบทุกคนก็เป็น baby หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ทุกคนก็น่ารักมาก
รู้สึกยังไงเห็นบรรยากาศของ Pool Cinema แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแบบมีแฟนคลับมีอะไรมาร่วมดูหนังด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ำอ๋อกับ
ครับ จริงๆเป็น เป็นอะไรที่ดีมากๆครับ ที่แบบจะแบบ จะแบบ เอ่อ มีกิจกรรมร่วมกันกับแฟนคลับแบบนี้ครับผมก็ผมรู้สึกว่าเป็นงานที่แบบเขาเรียกว่าหาได้ยากมาก
อืม
อืม
ในช่วงแบบในช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ทุกคนมาแบบมาลองรับบรรยากาศที่นี่ดูครับมันดีจริงๆ
จริงๆเราเป็นสายดูหนังอยู่แล้วไหมคะน้องจู
ดูหนังครับ เป็นคนชอบดูหนังมากๆครับผมแบบก็คือไปคนเดียวชอบไปคนเดียวแบบดูหนังคนเดียวในโรงตลอดครับ
บรรยากาศมันเปลี่ยนไปไหมถ้าเกิดการดูหนังในโรงแล้วก็การมานั่งดูหนังแบบชิลๆริมสระน้ำอะไรอย่างเงี้ยอยู่
มันก็น่าจะแบบเหมือน มันก็น่าจะแบบเปลี่ยนไปเยอะนะ เพราะว่าแบบดูหนังในโรงมันก็จะอีกแบบนึง
อืม
แต่แบบผมไม่เคยมีประสบการณ์แบบคือเขาบอกว่าที่นี่เป็นที่แรก
อืม
แล้วก็ที่เดียวที่แบบเคยแบบเปิดแบบเปิดโรงหนังที่แบบ
อืม ริมน้ำ
ดูข้างๆแบบริมสระอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อ่า
น้องจุงเขาบอกว่ามันไม่ใช่แค่ดูริมสระเขาจะมีแบบแพยางด้วยเราอยากจะแบบ
อืม ใช่ครับ
feel ความรู้สึกนั้นไหมคะ
เหมือนเล่นน้ำไปด้วยดูหนังไปด้วยอะไรอย่างงี้
ครับ ใช่ ใช่ คือผมว่าจริงๆแล้วผมก็ตอนนี้นึก นึกภาพไม่ออกเหมือนกัน แต่แบบพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวผมจะมีได้มีโอกาสแบบ แบบลงแพแล้วก็ไปดูหนังกลาง กลางสระอยู่บนน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็แบบตื่นเต้นเหมือนกันครับ แต่นี่เสร็จ
ยังไงฝากฝากไหมว่า
อยากอยากจะลองไปสัมผัสไหมลงไปสัมผัสนั่งแพดูหนังดูไหม
อะไรนะ อยาก อยาก อยากมากครับตอนนี้ เดี๋ยวนี่สัมภาษณ์เสร็จเนี่ยตอนนี้แบบจะบอกว่าตรงนี้นะทุกคนอาจจะเห็นแบบ
เดี๋ยวถอดเลยนะถอดเลย
ตอนนี้ผมอาจจะคิดว่าผมอะสบายๆนะจริงๆแล้วอะตอนนี้ข้างในแฉะมากเลย
เดี๋ยวลงน้ำแล้วถอดเลยไหมคะถอดเลยไหมเอ่ย
แฉะ อะไรนะ ถอดเลย
คืนคืนกำไร
อ่า
ถอดกระโดดลงเลยอะไรนะครับ
ให้แฟนคลับเลยเนาะ คืนกำไรให้แฟนคลับเลยเนาะ
<chuckles> เออ
เตรียมชุดว่ายน้ำมาไหมเอ่ย
เออ
อะไรนะครับ
เตรียมชุดว่ายน้ำทันไหมคะเนี่ย
ไม่จำเป็นแล้วครับตอนนี้
เออ
ถ้าถ้าตอนนี้ถอดได้ถอดแล้วกระโดดลงเลยครับตอนนี้
อา ยังไงฝากเนาะฝากงานนี้
อ่ะฝากงานดีๆฝากงาน
อา
หน่อย
ดีๆแบบนี้อีกที
ครับผมก็ฝากงานนี้ด้วยนะครับ Pool Party นะครับหรือว่า Cinema Cinema ของทาง เอส เอฟ นะครับผมก็เป็นงานที่เอ่อถือว่าเป็นที่แรกที่เดียวที่จัดงานดูหนังในริมในในสระนะครับก็อยากให้ทุกคนได้มารับประสบการณ์ดีๆแบบนี้ครับผม
อืม อาตอนนี้มีซีรีส์ถึง
ครับผม
สอง เรื่องเลยเนาะ
ครับ
ติดๆเลยเนาะ
ก็ตอน อะไรนะครับ
ซีรีส์สองเรื่องติดๆกันเลย
ซีรีส์ สองเรื่องติดเลย
อ๋อคใช่ครับตอนนี้มีซีรีส์สองเรื่องครับตเรื่องแรกคือแล้วแต่ดาวครับผม on air ทุกวันศุกร์สองทุ่มครึ่งทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าครับผมก็วันนี้ก็จะได้ดูกันแล้ววันนี้ก็วันศุกร์วัน on air เหมือนกันครับอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงก็สองชั่วโมงก็จะได้รับชมกันแล้ว อี พี สามครับผม
อย่างเมื่อวานก็เพิ่ง on air ตอนแรกเหมือนกัน
ออ๋อ
มาเฟีย
อ๋ออันนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือ Mafia The Series ครับหรือว่าปืนกลและคนเพี้ยนครับก็ on air ทุกวันพฤหัสนะครับห้าทุ่มตรงทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าเหมือนกันครับผมก็เป็นเรื่องแบบเป็นเป็นค่อนข้างเป็นซีรีส์คนละแนวเลยครับระหว่างสองเรื่องนี้ก็คือแบบเป็นเป็นซีรีส์แอกชัน comedy ครับผมก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามกันครับ
พอ on สองเรื่องพร้อมกันแต่ความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้างอ่ะ
รู้ส
มันจุงห้าวันเลยไหมหกวันเลยไหมอะไรอย่างเงี้ย
ผมผมปรับอารมณ์ตัวเองไม่ทันเหมือนกันครับเพราะว่าคือมัน
วันนี้เป็นคนนี้ วันนี้เป็นคนนี้ อย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่าตัวละครทั้งสองตัวครับมันมันค่อนข้างแตกต่างกันมากๆครับเวลาแบบเวลาเราดูอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะแบบเอ๊ะวันนี้เราเป็นเราวันนี้เราเป็นบีมวันนี้เราเป็นคาบคลื่นอะไรอย่างงี้ครับก็ก็เป็นไปได้ก็อยากให้ทุกคนแบบได้เขาเรียกว่าอะไรอะได้ลองดูรับชมดูครับผม
แล้วอย่าง
แล้ว
อย่างมาเฟียเนี่ยก็คือถ่ายมาตั้งนานแล้วแล้วเราเพิ่งมาดูเนี่ยเราแบบรู้สึกเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงไหม
อืม เปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะเลยครับเพราะว่าโอ้โฮจะบอกว่าเอ่อซีรีส์มาเฟียครับถ่ายมาตั้งแต่ผมอายุสิบเก้าครับตอนนี้ผมอายุยี่สิบเอ็ดแล้วก็คือได้เข้า จี เอ็ม เอ็ม ที วี อะไรอย่างงี้ครับก็คือแบบผ่านมานานมากแล้วก็เหมือนรู้สึกว่าโล่งใจครับแบบรู้สึกแบบเฮ้ยผลงานที่เราถ่ายทำมาประมาณตลอดหนึ่งปีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รออีกครึ่งปีแบบเพื่อการแบบดีลว่าแบบจะลงที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็แบบได้ on air แล้วก็รู้สึกโล่งใจแล้วก็ดีใจครับผมก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามกันจริงๆครับ
อ่ะแล้วอย่างแล้วแต่ดาว
ครับ
feedback ดีมากขึ้นเทรนด์ตลอดยังไงบ้าง
ครับแล้วแต่ดาวจริงๆก็คือแบบเอาตรงๆคือผมดีใจมากๆครับกับ feedback ทั้ง อี พี หนึ่งทั้ง อี พี สองครับก็คือคือเอ episode แรกก็คือ feedback feed feedback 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 ดีมากที่ว่าก็คือขึ้น Trend เอ่ออันดับหนึ่งประเทศไทยแล้วก็อันดับสี่โลกด้วยครับก็คือเหมือนพวกผมก็ติตกใจมากเพราะว่าคือตอนแรกไม่คิดว่าจะมีคนสนใจเราขนาดนี้มาก่อนเพราะว่าแบบเราก็ไม่เราก็คาดคาดไม่ถึงเหมือนกันครับผมก็ดีใจครับผม
กระแสคู่จิ้นก็แรงนะคะจุงดังจุงดัง
เออพอ on ไปแป๊บเดียวกระแสคู่จิ้นก็มาแล้วเออ
จริงเหรอครับ ก็สส่วนกระแสคู่จิ้นก็เอ่อพวกผมมันก็อยู่ด้วยกันมานานครับแบบอยู่ด้วยกันมานานทำงานด้วยกันมานานก็สนิทมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เอ่อก็พวกผมก็คุยกันว่าแบบดีใจที่แบบเรา
จุงดังจุงดัง
เอ่อตั้งแต่วันนั้นที่แบบช่วงแรกๆที่แบบยังไม่มีใครรู้ว่าเราคู่กันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมันจะมีแบบแฟนคลับทำ edit มาให้อะไรอย่างเงี้ยครับส่วนแล้วก็ดังก็จะแบบเอาชอบมาให้ผมดูว่าเฮ้ยเฮ้ยจุงจุงจุงดูนี่ดูนี่ดิมีคนแบบทำคลิปวิดีโอมาให้เราด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบน้องเขาก็ตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบเหมือนก็ก็ก็เอ็นดูอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็วันนี้แบบก็มีคนสนใจพวกเรามากขึ้นก็เอ่อดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาสนับสนุนแล้วก็เอ่อมา support พวกเรานะครับ
อืม
แล้ววันก่อนใส่เสื้อคู่
ครับ
ที่ไปดูหนังของพี่ณนนท์ของณนนท์ใช่ไหม
อืมไม่ไม่ได้ซื้อคู่นี่
เหรอ
ซื้อหรือเปล่าอ๋อ
อืม
เออเขาจับได้ว่าเป็นภาพเหมือนเสื้อคู่หรือเปล่า
อ๋อชุดชุดชุด
ขาวดำคนหนึงใส่ขาวดำเสื้อโค้ท
อ๋อเสื้ออ๋อเสื้อโค้ทอ๋ออ๋อมีเราก็คุยกันก่อนครับว่าแบบเราจะแต่งตัวกันยังไงก็แบบสรุปก็สรุปได้ว่าก็แต่งตัวเป็นแบบ
เรามี
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
เราไม่
ใช่จะได้แบบเดินมาก็จะได้ดูเป็น
เป็นคู่กันหน่อย
อ่าดูเป็นคู่กัน
อ่าแล้วถึงข่าวดี เอ็ม วี
ครับ
เอ็ม วี แล้วแต่ดาว
อ่าเอ็มวีแล้วจ้ะ
หนึ่งล้านวิวแล้ว
ใช่ครับก็ตกใจมากๆตอนแรกที่เอ่อปล่อยเพลงออกมาอะไรอย่างเงี้ยผมในในหัวผมก็แบบฟคิดไว้ว่าแบบเออแบบสักสักสักหนึ่งแสนคนมาดูเราก็น่าน่าจะน่าจะแบบโอเคสำหรับเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่แบบนี่แบบปล่อยเพลงมาแบบประมาณประมาณสองอาทิตย์ครับตอนนี้ก็แบบเอ่อทะลุล้านวิวแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากขอบคุณแบบทุกคนที่แบบเข้ามาเข้ามาดูแล้วก็เข้ามาฟังกันนะครับก็ตอนนี้ก็สามารถเขาเรียกว่าอะไรอะ ลงลง ไอ จี Story กันได้แล้วครับก็รอมานานมากสุดสุดท้ายวันนี้ก็เหมือนแบบเขาแบบสามารถลง ไอ จี Story กันได้แล้วก็ก็เข้าไปเล่นกันได้ครับผมเข้าไปฟังแล้วก็โหลดได้
รู้สึกดีใจไหมอ่ะแบบว่าตั้งล้านหนึ่งแล้วอ่ะมันจะฉลองอะไรไหมคะ
ฉลองอะไรไหมครับก็วันนี้ก็ฉลองด้วยการดูเอ่อและดาว อี พี สามแล้วกันนะครับผมแต่จริงๆก็ไม่มีอะไรมากครับก็อยากขอบคุณแฟนๆทุกคนครับที่เข้ามาฟังแล้วก็รับชมครับ
ที่ขอย้อนกลับไปเรื่องกระแสจิ้นอีกทีหนึ่งตอนนี้แบบว่ามีแฟนคลับเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วอะไรเงี้ย
ครับ
เออถ้าเกิดเขาสร้างบ้านให้อะไรเงี้ยเป็นมีด้อมให้อะไรเงี้ยความรู้สึกเราจะ
สร้างบ้านเลยเหรอ
เออมีมีด้อมเป็นด้อมของตัวเองตอนนี้มีด้อมของเป็นของตัวเองยัง
มีมีด้อมแล้วครับตอนนี้ก็จริงๆก็เหมือน
อ่ามีด้อมแล้ว
Official แบบเหมือนเอาประประกาศเป็น Official เป็นทางการแล้วก็ชื่อชื่อชื่อด้อมว่าจุงเอ่อดุงจังครับผม
อืม ด้อมจัง
จัง
ใช่แต่แบบถ้าแบบสสำหรับคนที่แบบไม่รู้ว่าดุงจังคืออะไรก็คือชื่อด้อมนะครับ
อ่า
ไม่ใช่ผมชื่อดุงไม่ใช่ดังชื่อจังนะครับ
อ่า
ก็เลยผวนเป็น
ใช่
มายังไงดวงดวงจังเนี่ย
คำผวน
ก็คือจากชื่อพวกเราสองคนครับ
เป็นคำผวนกันใช่ไหม
อืม
ใช่ก็คือจุงดังดังจุงดุงจังก็คือแบบมันจะมีความแบบเอ่อเอ่อมีความ
ดุงจัง ดูน่ารัก
ดูดูแบบมันดูตัวเล็กตัวน้อยดูน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เหมือน
อ่า ดังด้วยเนอะ
เอ่อดูเป็นชื่อที่มงคลด้วยเพราะว่าดังจุงอะไรอย่างเงี้ยดัง
อ่า อ่าพอผวนขับแล้วมันก็จะเป็นเออ
ใช่ครับ
จอนอันชื่อนี้ใครเป็นคนเลือกใครเป็นช่วยกันช่วยกันคิดช่วย brainstorm มาเป็นชื่อนี้
ชื่อนี้จริงก็คิดกันทั้งคู่ก็คิดมาสักพักแล้วครับแต่แบบมันเหมือนจริงๆก็ไม่ได้คิดนานมากแบบมันเหมือนแบบพอผวนชื่อกันแล้วมันออกมาแล้วก็ดูน่ารักแล้วก็ลงตัวดีครับใช่
อ่าฮะ
เราสองคนช่วยกันคิดเหรอคะเราสองคนช่วยกันคิดเลย
ใช่ ใช่ครับชื่อดุงจังเป็นคนผมกับดังเป็นคนคิดครับ ใช่
แล้วพอพอมีแฟนคลับเริ่มเข้ามาเรื่อยๆแล้วเราสองคนจะเออจะดูแลกันยังไงกับแฟนคลับนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยคุณบ้าอะไรเงี้ยครับ
ดูแล อ๋อ ดูแลแฟนคลับ เอ
อืม่
อ ก็ เอ่อ ผม ผมคิดว่าแบบแฟนคลับดูแลเรามากกว่านะเพราะว่าแบบเหมือน
เออเขามาคอยซัปพอร์ตเราเนาะ
เขาเป็นคนที่เข้ามาแล้วก็แบบมา support เราครับผมแบบไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นแบบในช่องทางไหนแบบทั้ง Social Media หรือว่าแบบเอ่อเอ่อเจอกันหน้างานอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะเป็นคน support เรา ก็ยังไงก็ฝากขอบคุณทุกคนด้วยครับ
พอมีแฟนคลับเข้ามา support เยอะๆในการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์จะต้องยากขึ้นไหมลำบากขึ้นไหมในความรู้สึกเรา
ซัป ไม่นะครับ support ก็ต้องง่ายขึ้นสิใช่ไหมพอแบบมีคนมาแบบมาสนับสนุนเรามาแบบมาให้กำลังใจเราอย่างงี้ครับทุกอย่างแบบเวลาการทำงานเราก็จะมีกำลังใจในการทำงานครับแล้วก็ก็ดีใจครับที่มีคนมา
<chuckles>
support มีคนมาสนใจพวกเราสองคนครับ
นอกจากผลงานที่กำลัง on อยู่ตอนนี้แล้วสองเรื่องแล้วตอนนี้จะมีผลงานอะไรต่ออีกไหมจุง
ณตอนนี้ใช่ไหมครับ
ณตอนนี้มีงานถ่ายซีรีส์หรือทำอะไรอยู่บ้างไหม
ตอนนี้เอ่อตอนนี้ยังไม่มีครับ ตอนนี้ก็มีเราตอนนี้กำลังเอ่อก็ซีรีส์กำลัง on air อยู่ครับก็ก็อยากจริงๆก็ตอนนี้ก็อยากให้โฟกัสกับเรื่องแล้วแต่ดาวเลยครับผมก็ตอนนี้วันนี้ก็ episode สามครับก็ฝากดูด้วยครับ
อันนี้เราได้เข้าแบบว่าส่องแฮชแท็กบ้างไหมคะที่เขาแบบว่าเล่นแท็กกัน
เอ่อส่องแฮชแท็กตลอดครับตลอดถือถือว่าตลอดจริงๆติดแท็กไม่ติดแท็กผมเห็นหมดเลยครับจริงๆนะครับเป็นคนที่ค่อนข้างส่องเก่งมากครับ
ชอบเก่งมาก
จริง
ไม่ไม่ว่าคนไม่ว่าคนสายตาแน่นอน
ส่องเก่งครับ ไม่ต้อง mention ชื่อผมผมก็เห็นเลยครับ
เออ
จริงๆนะ
นั่งเฝ้าเลยเหรอ
อะไรนะครับ
นั่งเฝ้าเลยเหรอ
อะไรนะครับ
นั่งเฝ้าเลยเหรอ
ไม่ไม่ถือว่านั่งเฝ้าแต่มันแบบเหมือนเหมือน
ก็เข้าไปดู feedback
เข้าไปดูมากกว่าเข้าไปดูว่าแบบเออทุกคนคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่ามีอะไรที่เราต้องเอ่อต้องปรับปรุงไหมในเรื่องของเอ่อในเรื่องของการทั้งวางการวางตัวแล้วก็ทั้งเรื่องของการแสดงครับ
เออ อา อา
เราได้เคยแบบว่านั่งดูด้วยกันกับทางดังหรือยังคะ
ดูดูด้วยกันตลอดเลยครับดูด้วยกันตลอดก็
อ่า
episode หนึ่ง episode สองก็ดูบ้านเขา
อา
ก็วันนี้ก็ตอนแรกวันนี้ก็คิดอยู่ว่าแบบเออจะให้แบบเออลองแยกกันบ้างอะไรอย่างงี้ครับแต่ก็
อาจจะไม่ได้แยกแล้ว
อาจจะไม่ได้แยกแล้วก็ตอนนี้เขาก็แบบเอ่อเหมือนแบบกำลังเดินทางมาอะไรอย่างเงี้ยครับวันนี้เขาไปซ้อมเต้นมาก็เลยแบบวันนี้ก็ก็เดี๋ยวกำลังเดินทางมาครับผม
เอ๊ะจะมีแบบเซอร์ไพรส์กิจกรรมอะไรของเราทั้งคู่หรือเปล่า
อะไรนะครับ
ด้วยความที่แบบพอมีแฟนคลับขึ้นเยอะๆแล้วอย่างเงี้ยค่ะจะมีกิจกรรมเซอร์ไพรส์อะไรสำหรับเราสองคนให้แฟนๆหรือเปล่า
ครับ ครับก็มีกิจกรรมเซอร์ไพรส์อะไรแฟนๆไหมก็ตอนนี้ณตอนนี้นะครับก็ต้องมีมี plan อยู่บ้างนะครับก็จริงๆก็ถือว่าเป็นอันนี้แล้วกันครับก็แบบอยากให้ทุกคนถือว่าเป็นเอ่อไม่ secret แต่ให้ทุกคนได้รอกันก่อนดีกว่าครับก็
งั้นฝากถึงดังหน่อยไหมเขายังเดินทางมาไม่ถึง
ดังเหรอครับเอ่อฝากถึงดังเหรอเอ่อตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ก็เหงามากนะรีบมารีบมาเร็วๆหน่อยก็ได้นะ ครับ
โอเคขอบคุณครับ
น้องนั่งกำลังเดินเข้ามาอีกห้านาทีนะคะ
ห้านาทีเหรอ
แต่งตัวมาถูกธีมนะอันนั้นนะผิด
<chuckles> เร่งรีบไปหน่อย <chuckles>
เอามางั้น
อ่าโอเคอ่าวันนี้ก็น้องดังมาแล้วเนาะ
อดังเป็นไงบ้าง
อ่า
ต้อง
มาต้องมาด่วนงานด่วนเนาะ
เว้นมาขนาดนั้น
อืมดีใจครับผมที่ได้มางานแล้วก็มาคู่กับจุงงานแรกเลยครับเราก็ หวังว่าพี่ออฟจะหายจากโควิดเร็วๆนะครับผมใช
อ่า
แต่วันนี้เราก็ดูเตรียมพร้อมนะชุดก็คือตรงตามธีมเลย
่ อ๋อพอดีผมอยู่ที่ตึกฮะเรียนเต้นอยู่แล้วอยู่ดีๆเขาดังลูกมามีงานนะ
อ่า
<chuckles> เปลี่ยนชุดจับเปลี่ยนชุดตรงนั้นเลยครับผมแล้วจากตึกมานี่ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ
อ๋อ อ่า
มายังไงอะ
ก็เลย อ๋อคือมากับคุณแม่ <chuckles> ครับผม
อ๋อเหรอ พี่นึกว่าเป็นมอเตอร์ไซค์มาเหมือนจุง
อ๋อไม่มีมอเตอร์ไซค์เลยครับพยายามหาแล้ว <chuckles>
อ่า
ตื่นตื่นเต้นไหมที่เราต้องแบบว่าฉุกเฉินแล้วมางานด่วนขนาดนี้
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นทั้งยันพี่ยุ้ยเลยฮะผู้จัดการก็ตื่นเต้น <chuckles> ครับผม
อืม
เราคิดไหมว่าเราจะมาทันหรือเปล่าแบบมีลุ้นไหมคะ ตอนที่ระหว่างทางเดินทางมาเนี่ย
อ๋อคือ งานโพสต์หกโมงครับหกโมงผมยังอยู่ตึกอยู่เลยฮะก็รู้ว่าไม่ทันแน่ๆ
อ่า
<chuckles> ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ
ตอนนี้ไม่เหงาแล้วเนาะตุงมีเพื่อนเพื่อนมาเราตอนแรกมาคนเดียว
คือแบบ มีเพื่อนแล้ว เออ
ไม่เหงาแล้วครับแต่ตอนนี้ผมแฉะมากเลย
โอ้ยเหงื่อเหงื่อเยอะจริง
เหงื่อเยอะมากตอนนี้ผมจะไปอันนี้ละ
เออ
เมื่อกี้เมื่อกี้
เมื่อกี้ถามเรื่องซีรีส์ไป
ครับ
เออ
อ๋อ
เอา
ครับผม
ดังบ้าง
ไหนลอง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 ฝากก็ได้
ดูที่เออดังบ้างดังลองบ้าง
อ๋อฝากซีรีส์ใช่ไหมครับผม
ไม่ต้องฝากเล่า
เป็นไง
อ๋อ
หน่อยความรู้สึก feedback ซี
feedback ซีรีส์ตอนนี้มันคือ
อ๋อ
รีส์
feedback ดีมากเลย
อ๋อ feedback ซีรีส์ตอนนี้ก็ดีครับผมทุกผมก็แบบขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบคอยติดตามชอบตัวละครดาวเหนือคาบคลื่นแล้วทุกตัวในแล้วแต่ดาวเลยนะครับผมใช่คืนนี้ก็ อี พี สามแล้วก็ อีกไม่กี่ชั่วโมงใช่อีกไม่กี่ชั่วโมงเดี๋ยว
อ่า
อี พี สามก็จะ on แล้วครับอยากให้ทุกคนดูครับผม
จริงๆแค่สองซีรีส์สองตอนมันก็คนก็จิ้นก็อะไรกันแล้วเนาะ
เออ
อ่าครับผมก็ขอบคุณมากๆคือ
ความรู้สึกเราเป็นไง เออ
เอาจริงๆผมรู้สึกแบบตั้งแต่เล่นซีรีส์อันนี้มาเนี่ยผมรู้สึกแบบ รู้สึกทุกอย่างมันเร็วมาก คือตั้งแต่วัน cast
อืม
เราก็แบบแป๊บๆก็ฉายแล้วมันแบบ ตื่นเต้นตั้งตัวไม่ทันทำตัวไม่ถูกเลยใช่
การการทำงานกับกับกับพี่จุงเป็นไงบ้างอะดัง
อ๋อคนนี้ไม่อยากโม้ครับผม professional มากๆคือ
อืม
<chuckles> คือคือตอนเล่นคือตอนเล่นซีรีส์ด้วยกันเนี่ยคือตอนเขาทำงานเขาตั้งใจทำงานมากๆแต่ว่าตอนอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย
อืม
เราก็แบบไปกินข้าวไปเที่ยวอะไรเราก็แบบมันทำให้เราสนิทกันมากขึ้นครับผม
อ่า
ใช่
เห็นบอกว่าสอง อี พี เนี่ยคือดูอยู่ด้วยกัน อี พี สามเนี่ยมาขนาดนี้แล้วจะดูด้วยกันไหมคะ
โอ้โห <chuckles> ต้องดูด้วยกันแล้วล่ะครับขนาด
ต้องมาดูหนังด้วยกัน
ได้
นี้ใช่
ใช่ผมผมจริงแล้วก่อนที่พี่ยุ้ยจะโทรมาครับก็คือตอนแรกผมก็คุยกับดังว่าเอ้ยวันนี้ดูยังไงดีอะไรเงี้ยงั้นงั้นวันนี้ลองแยกกันดูแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ดูบ้างอะไรเงี้ยแต่เหมือน เอ่อ
กระทันหันงานกระทันหันมาเจอ
โชคชะตาโชคชะตาเล่นงานนะครับก็แบบมาได้มาดู
โชคชะตา
อี พี สามด้วยกัน
ใช่ครับ
ใช่
เมื่อกี้จุงบอกว่าอ่ามีหนังที่อยากจะดูกับดังเรื่องหนึ่งเออนั่นก็คือเรื่อง
อืม Doctor Strange หมอแปลกหมอแปลกครับ
อ๋อหมอแปลก
เรายังไงบ้าง
อืม
ครับ
เนี่ยเขาอยากดูกับเราเนี่ย
อ๋อดีใจแล้วครับคือเขาดูเรื่องอะไรก็ได้ครับผมแค่ดูกับเขาก็พอครับผม
เออ อ่ะ เออ อ่า
อ่าอยู่ได้โอเค
<laughs>
พูดถึงชื่อด้อมนิดนึงเมื่อกี้จุงเล่าให้พี่ฟังแล้วว่าชื่อด้อมเราอะช่วยเราช่วยกันคิด
ครับผมใช่
ช่วยกัน brainstorm
อ๋อดุงจังใช่ไหมครับ
เออเป็นไงบ้าง
อ๋อคือเอาจริงๆมันไม่มีอะไรมากครับผมก็คือดังจุงกับจุงดังมาบวกกันเฉยๆครับคนก็เรียกผิดกันบ่อยแบบเออจุงดังดังจุงดุงจังอะไรเงี้ยบางทีก็หลุดออกมาจากปากเราก็เออดีเนาะ
อืม
แบบมีความน่ารักคาวาอิเล็กๆ
อืม โอ้ย
<laughs>
เออ
คืออยากให้แบบว่าเราสองคนดูเป็นแบบว่าน่ารักน่ารักใช่ไหมคะ feel นี้
อืมใช่ครับผมเป็น
มีแบบว่าคือแบบมาทันทีเลยไหมว่าเอ้ยเอาอันนี้เลยอะไรเงี้ยมีแคนดิเดตอื่นอีกไหม
จริงๆมันก็อันนี้เลยนะ
อันนี้เลยครับไม่ไม่มีแคนดิเดตอื่นเลย
เพื่อ ใช่ใช่ครับ
เรียกว่าใจตรงกันเลย
ใช่
มีแล้วนะ
อ่ะโอเคงั้นให้ฝากกันดีกว่าค่ะฝากดูซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็ฝากติดตามของเราสองคนด้วย
ฝากเลย
ครับผมฝากซีรีส์แล้วแต่ดาวนะครับผมทุกวันศุกร์เวลาสองทุ่มครึ่งทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้านะครับคืนนี้ก็ อี พี ที่สามแล้วนะครับก็อยากให้ทุกคนมาดูพวกเรากันเยอะๆนะครับ
ครับผม
อ่ะเสริมไหม
อะไรนะครับ
การเสริม
ก็ครับวันนี้ก็มีฉากหลายๆฉากใน episode สามครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับก็ถ้าเป็นถ้าฝากอยากจะอยากจะฝากก็มีฉากฉากริมสระครับผมแล้วก็
นี่
ก็ <laughs> ฝากด้วยครับ
ครับผม
โอเคค่ะ